ลงมากี่ดาบผมรับได้ กับศัตรูผมไม่เคยถอยผมไม่เคยยอมแต่กับเพื่อนเนี่ย ผมทำไม่ลง ผมทำใจไม่ได้นี่คือคนแบบผม ใครก็ตามยิ่งใหญ่แค่ไหนพลเอกเปรมติณสูลานนท์ลงมาผมไม่เคยสนใจ ชนก็ชน เอายังไงก็เอา ไม่ถูกคือไม่ถูกไม่ใช่คือไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์คือวิพากษ์วิจารณ์แต่สำหรับครูบาอาจารย์ผมจะก้มหน้า แล้วไม่เคยคิดที่จะเงยหน้าขึ้นมาต่อล้อต่อเถียง ไม่เคยคิดขึ้นมาตอบโต้ใดๆเพราะถือว่าการเป็นครูวันเดียวก็ถือว่าเป็นครูตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านอาจารย์สุจินต์พูดเมื่อปีที่แล้ว ผมก็ไม่พูดอะไร แต่วันนี้ท่านพูดอีก และพูดหนักครับ พูดบอกว่า พยายามเตือนผม แต่เวลาพยายามเตือนผมก็ไม่ฟังแล้วไปคุยกับอาจารย์อีกคนหนึ่ง ไปบอกว่าผมพูดกับอาจารย์อีกคนหนึ่งว่าที่มาทำงานเนี้ยมาสู้เนี่ย ถามว่าอาจารย์เคยเห็นเงิน100 ล้านไหมผมเคยเห็นแล้ว และผมเคยจับเงิน100 ล้านแล้ว ท่านอาจารย์สุจินต์ก็เลยบอกว่าพอได้ยินว่าผมพูดอย่างนี้ก็เลยไม่พูดอะไรต่อความหมายก็คือว่าการมาสู้กับคนเสื้อแดงเนี่ยผมได้ค่าจ้างเป็นร้อยร้อยล้าน ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมจำเป็นที่จะต้องบอกว่า อาจารย์ครับผมรับไม่ได้ เพราะผมเนี่ย เขาให้เป็นแกนนำคนเสื้อแดง แล้วชวนคนออกมาสู้เป็นเสื้อแดงกัน 3-4 ปีเขาแดงกันทั้งบ้านทั้งเมืองคนที่มาเขาเสียสละเวลาเสียสละชีวิตไปแล้ว เสียสละเงินทองส่วนตัวเขาเสียสละมากมาย แล้วผมจะยอมให้เขามานั่งชุมนุมเขามาต่อสู้กันอยู่เขาบาดเจ็บล้มตาย โดยที่แกนนำรับเงินเป็นร้อยร้อยล้าน เป็นค่าจ้างได้ยังไง ถ้าผมรับเงินค่าจ้างแบบนั้นผมก็ไม่มีค่า พอที่จะมายืนพูดกับท่าน ไม่มีค่าพอที่จะมายืนปราศัยแล้วชวนท่านออกไปไหนต่อไหนเพื่อประชาธิปไตยด้วยกันแต่นี่ไม่มีและผมถือว่าประเด็นนี้เป็นการกระทบต่อเกียรติภูมิของคนเสื้อแดงทั้งหมดซึ่งผมจำเป็นต้องทำหน้าที่ปกป้อง นี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวถ้าเรื่องส่วนตัวณัฐวุฒิรับได้ครับ เหยียบมาเถอะครับกี่ตีนผมโดนตีนศัตรูมากมายจะโดนตีนครูบาอาจารย์บ้างมีปัญหาอะไรล่ะครับไม่มี และจะไม่ปริปากพูด แต่ว่าอาจารย์พูดอย่างนี้ไม่ได้ผมไม่เคยไปบอกว่ารับเงินใครเป็นร้อยร้อยล้านผมจะพูดได้ยังไงมันไม่มีจริงอ่ะ ผมจะไปพูดกับใครมันเท็จ มันเป็นความโกหก และผมก็ไม่เข้าใจว่า ท่านอาจารย์ พูดอย่างนี้ได้ยังไง ท่านอาจารย์บอกว่าเห็นผมแถลงข่าวทางทีวี บอกขอโทษนะลูกอยากเอาเท้าปิดทีวี ไม่เป็นไรฮะ ถ้าครูบาอาจารย์จะเอาตีนเหยียบหน้าผมไม่เป็นไร จะเอาตีนเหยียบหัวใจผมไม่เป็นไรผมทนได้ ก็บอกแล้วไงครับกับครูผมไม่สู้กับเพื่อนผมไม่ทำ แต่ว่า อย่าทำลายคนเสื้อแดง ด้วยความเท็จแบบนี้ ถ้าบอกว่าผมรับจ้างมาเป็นแกนนำและถึงกับจะเอาตีนปิดโทรทัศน์เวลาเห็นหน้าผมเท่ากับเอาตีนปิดหน้าคนเสื้อแดงด้วยซึ่งผมรับไม่ได้ แล้วจำเป็นต้องพูดครับ พี่น้องครับ ท่านอาจารย์ บอกว่า สิ่งที่ไม่พอใจผมก็คือการที่ผมไปเปิดศึกกับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองในที่นี้ตีความเข้าใจว่าเป็นพลเอกเปรมติณสูลานนท์ พี่น้องต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่เพิ่งรบพลเอกเปรมเมื่อวานซืน ผมรบมา 3-4 ปีแล้ว ผมรบตั้งแต่ผมอยู่สนามหลวงในนามนปก.หลังจากนั้น ผมก็เข้ามามีตำแหน่งทางการเมืองเป็นรองโฆษกรัฐบาลเป็นโฆษกรัฐบาล ผมจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้บ้าง เพื่อจะได้เห็นว่าความจริงมันคืออะไรแน่ ถ้ามันเป็นเรื่องส่วนตัวผมผมไม่พูด แต่ถ้าเขารบเสื้อแดงผมจะเล่าให้ฟัง ก็อาจารย์ไม่ใช่เหรอครับท่านอาจารย์สุจินต์พิมพ์เสน ตอนที่ผมเป็นโฆษกรัฐบาล เข้าถึงฤดูโยกย้ายตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเบญจมาราชูทิศเป็นโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช อาจารย์ไปเป็นผอ.โรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่ง ก็อาจารย์ไม่ใช่เหรอครับติดต่อมาหาไอ้ลูกศิษย์เร็วๆคนนี้ บอกว่าท่านโฆษกรัฐบาลช่วยครูเป็นผอ.เบญจมาศหน่อย อาจารย์ไม่ใช่เหรอครับ พยายามติดต่อ พยายามส่งประวัติมา บอกว่าช่วยครูหน่อยเธอมีโอกาสแล้วเป็นคนสำคัญในรัฐบาลเชื่อว่านายกสมชายฟังเธอ ช่วยครูหน่อย พี่น้องที่เคารพครับ ผมก็อยากช่วยไม่ใช่ไม่อยากช่วย แต่รัฐบาลมันอยู่ไม่ถึงจะให้ผมทำยังไง รัฐบาลมันล้มมาก่อนช่วยอาจารย์ไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็ไม่เคยโทรมาคุยกับผมอีกเลยไม่เคยได้คุยกันจนวันหนึ่งอาจารย์ก็ให้สัมภาษณ์ย่ำยีผมในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อเมษายนปีที่แล้วนี่ลูกศิษย์มันเลวใช่ไหมครับ ทีนี้ผมถามว่า ถ้าผมสู้กับพลเอกเปรมแล้วมันเป็นเรื่องเลวเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ แล้วถามว่าทำไมไอ้คนที่เคยไปหน้าบ้านพลเอกเปรมจนเขาจับขังคุกแล้วออกมาก็ยังสู้อีกแต่ทำไมวันที่มันเป็นโฆษกรัฐบาลอาจารย์ถึงขอความช่วยเหลือมันได้ครับ ผมเจ็บปวดนะครับที่ยืนพูดอยู่เนี่ย แต่ผมเห็นว่าผมจำเป็นนะ เพราะถ้าไม่พูดแบบนี้เนี่ย อาจารย์ก็จะรุกรานเข้ามาในพื้นที่ของคนเสื้อแดงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ผมไม่ทราบนะว่าใครเป็นคนยังไง แต่คนพันผมเนี่ย ถ้าผมสู้กับใครแล้วเนี่ย ผมชัดเจนนะ ปัญญาผมเป็นเพื่อนเรียนนิด้าห้องเดียวกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาสนิทกันครับ เขาโทรเข้ามือถือกันได้นั่นเรื่องของเขาแต่ไม่ใช่เรื่องของผม ผมแต่งงานตอนที่ผมอยู่สนามหลวงพลเอกอนุพงษ์เป็นหนึ่งในคมช.ครับ พัญญาชวนผมบอกว่าไปหาพี่ป๊อก จะเอาการ์ดไปเชิญพี่ป๊อกมางานแต่งผมไม่ไปทะเลาะกันผมไม่ไป ถามว่าทำไมผมไม่ไปผมบอกผมสู้กับเขารบกับเขาอยู่ผมไม่เชิญเขามางานแต่งได้ไงไม่ใช่ผม ผมบอกว่าผมรับไม่ได้ล่ะผมยืนชนกับเขาอยู่กลางสนามหลวงแล้วไปติดต่อหน้าห้องบอกขอพบท่านไปเชิญท่านไปงานแต่งมันไม่ใช่เรา ไล่คนพันผมเนี่ยถ้าสู้กับใครเนี่ย จะไม่มีทางไปขอความช่วยเหลือเขา คนพันผมถ้าสู้กับใครจะไม่มีทางก้มหัวให้เพื่อบอกว่าให้ช่วยเราไม่มีทาง แต่ว่าถ้าใครจะทำได้แบบไหนก็เรื่องของท่านนะ แต่ความจริงมันก็ต้องเอามาพูดกันล่ะ เพื่อจะได้หยุดนะ ผมพูดเพื่อหยุดนะครับ ไม่ใช่พูดเพื่อต่อ ผมเจ็บครับไม่ใช่ผมไม่เจ็บ ทำผมได้นะ แต่ว่าอย่ามาทำคนเสื้อแดงผมรับไม่ได้และผมก็พร้อมจะต่อต้านทันทีเหมือนกัน ผมในปีนี้อายุเข้า35ก็ไม่มากแต่ผมเคยเป็นครูบาอาจารย์คน ผมเป็นอาจารย์พิเศษตามมหาวิทยาลัยบ้าง ผมเป็นครูบาอาจารย์ในหลักสูตรฝึกอบรมต่างๆบ้าง ผมพอมีจิตวิญญาณของความเป็นครูอยู่ ยังมีคนหลายคนเรียกผมว่าอาจารย์ โรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศ 6-7 รุ่นผมเคยเป็นครูบาอาจารย์นะ เดี๋ยวนี้นักเรียนเสทอเจอผมยังเรียกผมครูบาอาจารย์ยังทำความเคารพกันอยู่เวลาพบเจอ นี่คือข้อเท็จจริง แต่ เท่าที่ผมรู้จักคนเป็นครูบาอาจารย์ ผมชอบอ่านหนังสือ ผมเห็นความสัมพันธ์ของลูกศิษย์กับครูหลายคนหลายรุ่นหลายเหตุการณ์ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามนะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถูกหลอกจากเมืองพม่า ให้ยกทัพไปช่วยแล้วก็เตรียมตัวจะฆ่า พระมหาเถรคันช่องผู้เป็นอาจารย์ชุบเลี้ยงพระองค์ดำ เมื่อคราวเป็นตัวประกันอยู่เมืองพม่ารู้ข่าวเข้า ดั้นด้นเดินทางมาดักลูกศิษย์เอาไว้แล้วบอกความจริงทั้งหมดด้วยความห่วงใยลูกศิษย์ พระมหาเถรคันช่องว่าไปแล้วเป็นพระพม่าครับ แต่ว่า เมื่อกษัตริย์ของพม่า ตัดสินใจที่จะหักหลังสมเด็จพระนเรศวรด้วยการจับมาฆ่า ท่านก็ละวางความเป็นเชื้อชาติชนชาติแล้วก็เอาความเป็นศิษย์อาจารย์เอาความถูกต้องยุติธรรมเป็นเกณฑ์เดินทางมาให้ความจริงกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็ทรงประกาศอิสรภาพเสียในคราวนั้น นี่คือศิษย์กับอาจารย์ ท่านที่เคารพครับ ผู้ชนะสิบทิศ